สวัสดีครับ วันนี้รายการฮัทถนัดกินนะครับ ตอนนี้ฮัทอยู่จังหวัดระยองนะครับ ที่เห็นอยู่ด้านหลังนี้นะครับ เป็นชายทะเลนะครับผม ตอนนี้ฮัทอยู่โรงแรม Centara G Resort นะครับผม เออนี่ฮัทเนี่ยปกติจะถ่ายใช่ไหมถ่ายด้านหน้าโรงแรมวันนี้เราเปลี่ยนนะครับ มาถ่ายด้านหลังโรงแรมดูดีกว่านะครับ เดี๋ยวเราเดินจากข้างหลังโรงแรมเนี่ยไปข้างหน้ากันนะครับ ครับ เดี๋ยวเรามาดู บริเวณโรงแรมกันดีกว่านะครับ ส่วนด้านหลังนะ นี่นะครับ เดี๋ยวเราเดินเข้าไปดูโรงแรมกันเลยดีกว่าครับ นี่นะครับ ตอนนี้อยู่ตรงด้านหลังโรงแรมนะครับ Centara G Resort Rayong นะครับผม ไปครับ เราเดินขึ้นไปดีกว่าครับ นะสระว่ายน้ำครับ นี่นะครับ ตรงส่วนที่พักนะครับ เราเดินขึ้นไปดีกว่าครับ อันนี้เดินเกือบขึ้นมาถึงข้างบนแล้วนะครับ เป็นมุมลงมานะครับ ถ้าว่าก็ดูบรรยากาศสวยดีนะครับ อันนี้เริ่มมาส่วนด้านในแล้วนะครับ เนี่ย เดินเข้ามาข้างในครับ เป็นฟิตเนส นี่นะครับ ฟิตเนส แต่ที่นี่ก็มีสปานะครับ มีห้องสปาด้วย อันนี้นะครับเป็นทางขึ้น แต่ว่าฮัทชอบนะ เขาตกแต่งไม้สวยดีอ่ะ ฮัทชอบศิลปะอะไรที่เป็นไม้อ่ะนะ เราไปดูด้านหน้ากันดีกว่านะครับ เนี่ยเดินมาข้างหน้า โอ้โหสวยดีจัง เนี่ยดูตัวตึก เขาว่าเขาดีไซน์ออกมาดูทันสมัยดีมากเลยนะครับ ครับ เดี๋ยวเราก็ไปดูห้องพักกันดีกว่านะครับ ครับ เรามาดูห้องพักกันดีกว่าครับ แต่ว่าฮัทชอบดีนะ การทำของเขาเนี่ย เหมือนแบบ มีองค์ประกอบเป็นไม้ด้วยนะ เห็นไหม ดูห้องน้ำ ฮะ เดี๋ยวเราไปดูด้านหน้ากันดีกว่านะครับ ไหมฮะ วิว สวัสดียามเช้าครับ เช้านี้ฝนตกนะครับ เลยไม่ได้ออกไปเดินเล่นข้างนอกตอนเช้านะ เดี๋ยวเราไปทานข้าวกันดีกว่านะครับ นี่ฮะ เราเดินเข้ามานะครับ ด้านหน้าก็เป็นสลัดบาร์ นี่ฮะ อันนี้เขามีทำแพนเค้ก อันนี้เป็นไข่ดาว โอเคฮะ เราไปนั่งที่โต๊ะกันดีกว่านะครับ โอเคครับ เราก็ตักอาหารมาเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาทานอาหารกันดีกว่านะครับ อย่างที่บอกนะครับ ทางโรงแรมเขาก็มีให้ใส่ถุงมือนะครับ ตอนตักอาหาร แล้วถ้าเกิดตอนคุณเดินเข้ามาคุณก็ต้องใส่หน้ากากนะครับ ก็ตักมาไม่เยอะนะครับ ตักมาพอแค่พอที่จะทานไหวนะครับ เพราะจริงๆกับข้าวเขาก็มีเยอะนะ เดี๋ยวเราลองมาชิมซาลาเปาดูดีกว่านะครับ อันนี้ครับไม่แน่ใจนะ น่าจะไส้ครีมนะ อืม ไส้ครีมด้วย เนี่ยกำลังร้อนๆเลยมีควันออกมา อืม ซาลาเปาเขาก็อร่อยดีนะ ก็ใช้ได้ ส่วนนี้น่าจะไส้หมูสับมั้ง โอเคเนี่ย ใช่ด้วย ไส้หมูสับ โรงแรมนี้ดีอย่างนะครับ <coughs> ไส้กรอกเนี่ยเขามีสองอย่าง มีไส้กรอกหมูกับไส้กรอกไก่ อืม อันนี้โอเคอะ อันนี้ไส้กรอกไก่ อันนี้ไส้กรอกไก่นะครับ เพราะว่ากินนะชอบไส้กรอกหมูมากกว่านะอันเนี้ย ส่วนแฮม เรามากิน อันนี้เป็นไก่ผัดน้ำเลียบ ถ้าจำไม่ผิดนะ รสชาติ ใช้ได้ หมู ฟักทอง อันนี้ไก่ผัดพริก นะ อืมกินดูแล้วนะอาหารที่เขาผัดเนี่ย เขาทำแบบ รสชาติอ่อนๆเนี่ยไม่เข้มจนเกินไปเนี่ย ก็คงแบบเผื่อบางคนก็อาจไม่ชอบกินรสจัดเนี่ย เพราะว่าก็โอเคนะ ทำรสชาติแบบเนี้ย ดูครัวซองเลยว่ะ ว่านิ่มป่ะ เออเฮ้ย ครัวซองเนื้อสด เฮ้ยนี่มันว่าอร่อย อันนี้อร่อย ไม่รู้นะ ที่กินมาหลายโรงแรมพวกครัวซองเนี่ย เพราะว่าครัวซองที่นี่อร่อยที่สุดแล้วมั้งเนี่ย เป็นขนมปังอะไรเดนิสอะไรสักอย่าง อืม ถามว่าเขา เลือกเจ้าพวกขนมปังมาใช้ได้เลยนะ แต่ว่า ฮัทชอบอันนี้นะ ชอบครัวซองอ่ะ เดี๋ยวมาลองขนมปัง ชุบไข่ดูดีกว่าแต่ถ้ามีราดน้ำผึ้งไปบ้างนะ ไหนมาลองแพนเค้กดูดิ ถ้าอยากบอกเสียดายมันมี ที่หนึ่งที่ฮัทไปโรงแรมหนึ่งนะ ฮัทก็ไม่แน่ใจนะว่าแพนเค้กเขาทำต่างหรือเปล่านะ เฮ้ยมันอร่อยมากเลยนะ เออแต่เนี่ยถ้ากินแพนเค้กคือแบบรสชาติทั่วๆไป ถือว่าอันนั้นเสียดายไม่ได้ถ่ายไว้โรงแรมนั้นนะ เขาก็แบบว่าโห อาหารน่ากินมากแบบเยอะ คือแบบ น่ากินทุกอย่างเลย แต่ที่นี่เขาจำกัดเวลาด้วยนะต้องบอกก่อน ต้องมีนัดวันต้องนัดเวลามาแล้วกินได้กี่นาทีด้วย เนื่องจากแบบ ห้องอาหารเขาเล็กอะนะ ไม่ได้ใหญ่เลยรองรับแขกมากไม่ได้เงี้ย อืมแต่ที่นี่ก็ดีนะมีแฮมแบบนี้ เพราะเดี๋ยวนี้มันทุกที่มันก็ไม่ค่อยมีแฮมแบบนี้เท่าไหร่อะ เห็นแฮมอย่างเงี้ยนึกถึงกินแบบที่เด็กๆชอบกินแซนด์วิชเนี่ยนะ อันนี้ มันผัดกับหัวหอม รสชาติที่นี่เขาก็แบบทำแบบ กลางๆอะนะ อืม คือทำออกมาแบบ รสชาติไม่ได้จัดจ้านมันออกแบบ จะพูดยังไงดี อ่อนๆเนี่ย แต่ก็แต่ถ้าฮะก็กินได้นะ เดี๋ยวเรา มาชิมออมเล็ตดีกว่า นี่นะออมเล็ตอยู่นี้ อืม มันจะมีบางออมเล็ตบางที่นะที่โรงแรมถ้าคือกินแบบ โหแบบ กินมาแล้วแบบอร่อยมาก คือเขาไม่รู้เขาปรุงรสยังไงนะ คือไม่ต้องใส่ซอสมะเขือเทศแบบอร่อยอะ แต่นี่คืออันนี้อันนี้อันนี้ต้องใส่ซอสมะเขือเทศต้องใส่อะไรหน่อย ดูขนมปังนี้ อืม ขนมปังนี้ก็ใช้ได้ ถ้าว่าสงสัยน่าจะหายากนะ พอกินขนมปังผมยังนึกถึงโรงแรมหนึ่ง ก็เป็นขนมปังแบบ home homemade อะ แบบหอมมาก แต่อันนี้ก็คงน่าจะเป็นโรงขนมปังทั่วๆไปอะนะ อืม ใช่รสชาติทั่วๆไป แต่พูดถึงแปลกนะบางโรงแรมเนี่ยเดี๋ยวนี้เขาก็ไม่มีเนย คือให้ขนมปังไปทาแยม คือฮัทก็ไม่ค่อยชอบกินแยมเท่าไหร่อะนะ คือชอบกินขนมปังกับเนยมากกว่า อืม อันนี้ลองคุกกี้ดู อืม คุกกี้นี่อร่อยดี ครับ ก็หวังว่าทุกคนจะชื่นชอบนะครับในคลิปนี้นะครับก็กดไลค์กดแชร์กำลังใจให้นะครับ ก็ฮัทก็ขอลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ